สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ป๊อปจะพาทุกคนมาเปิดกล่องพัสดุกันค่ะ ข้างในจะเป็นอะไรนะคะ ทุกคน วันนี้ป๊อปสั่งอะไรมา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าตอนเปิดมาเนี่ยข้างในจะเป็นอะไรเนาะ แล้วเขาจะแพ็คมาดีไหมนะ ข้างในก็จะใบ้ให้นะคะ ข้างในคือต้นไม้นะคะ เป็นต้นไม้ที่มาแบบเป็นกิ่งนะคะ เราเอามาชำเอง นั่นก็คือนี่เปิดออกมาเลยนะคะ เขาห่อมาแบบนี้นะคะ ทุกคนพอจะรู้แล้วเนาะว่าคือฤาษีผสมนั่นเองนะคะ กิ่งฤาษีผสมนะคะ สีใหม่ที่ป๊อปยังไม่มีค่ะ ป๊อปได้ทำการสั่งมานะคะ เดี๋ยวจะบอกตอนท้ายคลิปนะคะว่าเราไปทำการสั่งกิ่งของฤาษีผสมจากไหนมาแล้วเขาแพ็คมาดูนะคะ ทุกคนว่าเขาแพ็คมาดีมากนะคะ กิ่งพันธุ์เนี่ยยังไม่เหี่ยวเลย แล้วก็ดูสดนะคะ อาจจะมีใบเหลืองจากการขนส่งบ้าง ก็อันนี้ไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะสำหรับป๊อปเองนะคะ ป๊อปทำใจได้นะคะ ถ้าสั่งมาแล้วใบมีการเหลืองบ้างเนาะ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วอะค่ะทุกคนนี่เขาได้มีการห่อกระดาษทิชชู่แบบนี้นะคะ เป็นกิ่งสดห่อกระดาษทิชชู่นะคะ จุ่มน้ำแล้วก็ใส่ในถุงพลาสติกยางรัดอีกทีนึง ก็กิ่งมาถึงดูสดใสมากไม่เหี่ยวเลยนะคะ จับดูนี่กิ่งยังคงมีความแข็งแรงไม่เหี่ยวเลย ก็ถือได้ว่าเป็นการแพ็คที่ดีมากๆเลย เดี๋ยวป๊อปก็จะนำไปชำนะคะนำไปปลูกเลยเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยไว้เนี่ย เดี๋ยวเขาจะเหี่ยวนะคะ ทุกคนเราก็จะทำการตัดตรงปลายกิ่งเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาปักลงในกระถางหรือว่าแก้วพลาสติกที่เราได้ทำการใส่ดินไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะป๊อปไม่ได้ถ่ายตอนชำทั้งหมดนะคะทุกคน พอเราชำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ทำการรดน้ำนะคะ แล้วก็เคล็ดลับนะคะในการชำฤาษีผสม ถ้าอยากให้เขาฟื้นตัวเร็วเราก็จะมีกระมังนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไป แล้วก็นำกระถางหรือว่าแก้วที่เราชำฤาษีผสมเนี่ยนำลงมาแช่ไว้ตั้งไว้นะคะ ค่ะเคล็ดลับในการทำให้ฤาษีผสมฟื้นตัวเร็วก็มีแค่นี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถลองไปทำตามกันได้นะ เวลาเราแกะกล่องกิ่งพันธุ์ฤาษีผสมที่เราสั่งมานะคะ เราอยากชำให้เขาฟื้นตัวเร็วก็ลองทำวิธีนี้ดูนะคะ วิธีนี้เห็นผล 100% เลยค่ะทุกคน รอระยะเวลาประมาณ 4-5 วันเขาก็จะมีรากแล้วค่ะ และนี่นะคะก็เป็นสีที่ป๊อปสั่งมานะคะสีที่1นะคะ แล้วก็ นี่ก็เป็นสีที่ป๊อปสั่งมาสีที่2นะคะ ป๊อปสั่งมาทั้งหมด3สีนะคะ และนี่ก็คือสีที่3ค่ะทุกคนเดี๋ยวป๊อปจะพาไปดูนะคะ ว่าไปช็อปจากไหนมา
ค่ะเดี๋ยวป๊อปจะพาทุกคนนะคะ ไปดูค่ะว่าเราสั่งกิ่งพันธุ์ฤาษีผสมจาก ในไหนมานะคะ ก็คือในแอป Shopee นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่าสั่งร้านไหนมาแต่จะขอบอกก่อนว่าป๊อปไม่ได้เป็นหน้าม้าหรือว่าได้รับ อะไรจากร้านนี้เลยก็คือแค่จะแนะนำนะคะ ว่าเขาทำการแพ็คมาดีมาก แล้วก็กิ่งพันธุ์ก็มาถึงมือเราเนี่ยสดมากๆนะคะ ใช้ระยะเวลาคือขนส่งมาส่งให้ป๊อปเนี่ยก็ยังสดอยู่นั่นเองนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะเพราะว่า หน้าตาร้านของเขานะคะ ทุกคนก็นี่เลยนะคะ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคน ก็ลองเข้าไปเลือกสั่งดูนะคะเขาก็จะมีราคา
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะป๊อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอของป๊อปชื่นชอบต้นฤาษีผสม ต้นไม้ต่างๆ ที่บ้านป๊อปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ